เน็ตอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามร้านขายอุปกรณ์จับสัตว์น้ำทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็ใส่เหยื่อไว้ตรงกลางนะครับ เราก็จะมาใส่ในน้ำลึกประมาณ ขาน่องของเราประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยลงไปเลยครับ จับดูให้ วางเสมอกันทุกมุมทุกด้านนะครับ โอเคครับ ไปหลังที่สองครับ โอเค วางลงไปเลย เรียบร้อยครับ หลังต่อไป วางลงไปเลย แล้วก็จะดักในลักษณะนี้จนเสร็จนะครับ ก็รอไปดูหลังสุดท้ายได้เลยครับ เหลืออีก2อันครับ โอเคครับผมเรียบร้อย ก็ ดักเสร็จหมดแล้วครับก็รอดูว่า ตอนเช้าจะเป็นยังไงได้หรือไม่ได้ก็ ทิ้งไว้นี่1คืนครับ ดักมาจากนู้นครับ ก็ เราจะทิ้งไว้นี่1คืนนะครับก็มาดูตอนเช้า ว่าจะได้เยอะหรือว่าได้น้อย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ โอเคครับ พบกันตอนเช้าเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะครับก็วันนี้จะพามา ตรวจดู ที่ดักกุ้งมายามที่ดักกุ้งครับว่าจะได้หรือไม่ได้ก็มาลองดูกันครับ ดูอันแรกครับ ได้หรือไม่ได้ โอ้ โอ้ได้อยู่ครับ โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับ มาดูใกล้ๆกัน นี่ครับ เห็นไหม เห็นกุ้งไหมครับ สดๆเลย โอ้ มีปลาช่อนด้วยครับ ลูกปลาช่อน โอเคครับ ไปดูอันต่อไป โอเคมาดูอันที่สองครับ ได้หรือไม่ โอ้โหมันอยู่ข้างนอก โอ้ย มีกบด้วยครับ โอ้มีกบด้วย โอ้ย กบตัวใหญ่มาก โอ้ ดูครับดู ดูใกล้ๆกัน มองเห็นไหม โอ้ยกบด้วยครับ กุ้งก็เยอะ กบก็ตัวใหญ่ครับ สดๆครับ โอเค ดูอันที่สามครับ เราเจอแจ็คพอตครับเมื่อกี้เราได้กบ อันนี้ได้กุ้งด้วย ปูครับ มีปูด้วย โอ้ อันนี้ก็จะเยอะเหมือนกันครับ นี่เลย นี่ครับทุกคน ดูใกล้ๆครับ กุ้งครับ โอ้โห ตัวใหญ่ๆสดๆเลยครับ มองเห็นไหมครับ โอเคครับ มาดูอันที่สี่ครับ โอ้ เสียงวิ่งเต็มเลย โอ้ อันนี้ก็ได้เยอะครับ สุดยอดครับ เป็นลูกบอลเลยครับ หมานครับวันนี้ นี่ครับ สดๆเลย โอเคครับ ไปดูอันต่อไปครับ มาดูอันต่อไปครับ โอ้โห เยอะมากครับทุกคน นี่ครับ อันละครึ่งกิโลได้ครับ นี่ครับ กุ้งทั้งนั้นเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะยามไปเรื่อยๆ รอดูผลลัพธ์ตอนสุดท้ายกันครับ โอเคครับ เยอะมากครับ หนัก แบกไม่ไหวนะครับ โอ้ โอเคครับผม ครบทุกอันแล้ว ได้เยอะมากครับ ดูครับ นี่ครับ ทั้งหมด16หลังนะครับ เราลุ้นกันว่าได้กี่กิโลครับ ได้เยอะมากครับ ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านไปเท ใส่ตะกร้าครับ รอดูว่าได้เยอะแค่ไหนครับโอเคครับไปครับ โอเคครับเทกันครับ นี่ครับ ดูครับ สดๆครับ คิดเมนูไว้รอเลยครับกินเมนูไหนดีครับ เทไปเรื่อยๆครับ
สายแล้วนี่มองรับแล้วเขายอมมดไม่เสนอนี่ ตัวมันใหญ่
บ่มีคนส่งแล้ว
ฮะ
บ่มีคนส่งแล้วเอาไหม สั่งแม่มาทุกคนไม่ได้มีคนไปได้กัน โอเคครับมาดูผลงานกันได้2ตะกร้าครับ นี่
หมอถ่ายรูป
ดูครับว่าได้กี่โล
เดี๋ยว
ตะกร้าได้ครับ
นึกว่า
ได้กี่โลครับ นี่5ครับ5กิโล ตะกร้าที่2ครับ อีก2กิโลครึ่งได้7กิโลครึ่งครับทั้งหมดวันนี้ ผลงาน7กิโลครึ่งครับโอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง อีสานบ้านเองครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้ครับผม